อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สี่หลักที่ห้า ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลนะคะให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะเมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วนะคะจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงที่รองรับด้านหน้าและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก สี่ห้าแปด สี่ห้าแปดฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกสี่ห้าแปด ต่อไปท่านประธานกรรมการค่ะจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดนะคะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่หก ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง ด้วยขณะนี้นะคะอุปกรณ์ออกรางวัลนะคะในหลักที่สองค่ะไม่สามารถเปิดฝาอุปกรณ์ได้นะคะขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการค่ะ ด้วยอำนาจหน้าที่ของท่านประธานกรรมการนะคะในขณะที่ทำการออกรางวัลค่ะหากปรากฏว่าอุปกรณ์ออกรางวัลชำรุดหรือขัดข้องนะคะให้เป็นดุลพินิจของท่านประธานกรรมการค่ะ ค่ะขณะนี้นะคะท่านประธานกรรมการนะคะได้เปิดฝาลูกบอลนะคะให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก สองสี่เจ็ด สองสี่เจ็ดฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสองสี่เจ็ด รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งนะคะเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่หลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก เจ็ดห้าห้า เจ็ดห้าห้าฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกเจ็ดห้าห้า ต่อไปค่ะท่านประธานกรรมการนะคะจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดนะคะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่หลักที่ห้า ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก สามสามหนึ่ง สามสามหนึ่งฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสามสามหนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาท จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะผู้ที่จะทำการออกรางวัลนะคะเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยคือผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนางสินีนาถโกมารกุลณนครค่ะผู้อำนวยการสำนักวินิจฉัยความผิดวินัยการเงินการคลังค่ะและหลักสิบคือผู้แทนภาคประชาชนนางสาวจุรีรัตน์เกตมณีผู้ประกอบอาชีพค้าขายค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออก เก้า ห้า เก้า ห้า ฝ่ายครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออกเก้า ห้า รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งค่ะเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งนะคะมีสองรางวัลค่ะเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาท ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในนะคะเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ ด้วยขณะนี้นะคะอุปกรณ์ออกรางวัลในหมายเลขสี่ค่ะไม่ไม่สามารถเปิด ลูกบอลหมายเลขได้นะคะขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการค่ะ ด้วยอำนาจและหน้าที่ของท่านประธานกรรมการนะคะในขณะที่ทำการออกรางวัลค่ะหากปรากฏว่ามีอุปกรณ์ออกรางวัลชำรุดหรือขัดข้องนะคะให้เป็นดุลพินิจของท่านประธานกรรมการค่ะ ขณะนี้นะคะท่านประธานกรรมการนะคะได้เปิดลูกบอลหมายเลขให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ด ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ด ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออก ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ด โดยที่รางวัลที่หนึ่งค่ะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือศูนย์สี่ห้าศูนย์สามหก ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามหกและศูนย์สี่ห้าศูนย์สามแปด ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามแปด รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่รางวัลที่หนึ่ง ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ด ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามหก ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามหกและศูนย์สี่ห้าศูนย์สามแปด ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามแปดรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง สี่ห้าแปด สี่ห้าแปดรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง สองสี่เจ็ด สองสี่เจ็ดรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เจ็ดห้าห้า เจ็ดห้าห้ารางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง สามสามหนึ่ง สามสามหนึ่งรางวัลเลขท้ายสองตัว เก้าห้า เก้าห้า